หลายคนที่ฟังอยู่คงเคยกินฟ้าทะลายโจรกันมาบ้างใช่ไหมคะ แล้วคุณก็คิดว่ามันช่วยได้แค่ตอนเป็นหวัดเท่านั้นใช่ไหม วันนี้นุ่นมีข้อมูลที่น่าสนใจมากมาบอกค่ะ คนไทยกว่า 60%เคยใช้ฟ้าทะลายโจร แต่มีถึง 85%ที่ไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วมันช่วยได้มากกว่านั้นเยอะเลย ช่วยลดน้ำตาล ดูแลหัวใจ ลดอาการปวดข้อ แล้วก็ช่วยบำรุงสมองด้วย ฟังแล้วก็แปลกใจใช่ไหมคะ แต่นี่เป็นข้อมูลจากงานวิจัยจริง ๆ ที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังตื่นเต้นกันใหญ่ ถ้าคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะได้รู้ว่าฟ้าทะลายโจรช่วยอะไรได้บ้างนอกจากแก้หวัด ทำไมสมุนไพรตัวเดียวถึงช่วยอะไรได้หลากหลายขนาดนี้ และสำคัญที่สุดคือ วิธีใช้อย่างถูกต้องและปลอดภัยที่คุณทำได้ทันที วันนี้รายการสูงวัยใกล้หมอ นุ่นและลุงหมอมาโกโตะทานากะ จะมาเปิดเผยความลับของฟ้าทลายโจรที่หลายคนยังไม่รู้ พร้อมวิธีใช้ที่ได้ผลจริง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะลุงหมอ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องฟ้าทลายโจร ซึ่งนุ่นเชื่อว่าคนฟังหลายคนคงรู้จักกันดี ทุกบ้านมีติดตู้ยาไว้ ตอนเป็นหวัดก็หยิบมากิน แต่ที่น่าสนใจคือ ข้อมูลพบว่าผู้สูงวัยไทยส่วนใหญ่เคยใช้ฟ้าทลายโจร แต่คิดว่ามันใช้แค่แก้หวัดได้อย่างเดียว นี่ทำให้นุ่นสงสัยมากเลยว่าทำไมตอนนี้นักวิจัยทั่วโลกถึงสนใจฟ้าทลายโจรกันใหม่ขนาดนี้ มันมีอะไรพิเศษที่เราอาจจะยังไม่รู้เปล่าคะลุงหงอง
สวัสดีครับคุณนุ่น และสวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับคำถามนี้น่าสนใจมากเลยครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ฟ้าทลายโจรเนี่ยไม่ใช่สมุนไพรธรรมดาจริง ๆ มันเป็นสมุนไพรที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า 2,000 ปี ถูกใช้ในการแพทย์แผนจีนและอินเดียมาตั้งแต่สมัยโบราณ คนโบราณเรียกมันว่า ราชาแห่งสมุนไพรขม เพราะรสขมมาก แต่คุณสมบัติก็ทรงพลังมากเช่นกัน สิ่งที่ทำให้ฟ้าทลายโจรพิเศษจริง ๆ คือสารสำคัญที่ชื่อว่าแอนโดรกราโฟไลด์ครับ สารตัวนี้มีอยู่ประมาณ 2-4%ในใบและลำต้น ฟังดูน้อยใช่ไหมครับ แต่มันส่งพลังมากเลย สารตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษหลายอย่าง ทั้งต้านการอักเสบ ต้านเชื้อโรค และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ มันสามารถปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ ไม่ใช่แค่เพิ่มภูมิ แต่มันช่วยให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น ทำงานได้สมดุลขึ้น และถ้าลองไปค้นในฐานข้อมูลงานวิจัยระดับโลก เราจะพบว่าในรอบ 5 ปีที่ผ่านมานี้ มีงานวิจัยเกี่ยวกับฟ้าทลายโจรมากกว่า 500 ชิ้นเลย นักวิจัยจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นจากไทย จีน อินเดีย อเมริกา ต่างกำลังศึกษากันอย่างจริงจัง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ เพราะพวกเขาเริ่มค้นพบว่าสารในฟ้าทลายโจรทำงานได้หลายๆ มากกว่าที่เราเคยคิด มันไม่ใช่แค่แก้หวัด แต่มันมีศักยภาพในการช่วยดูแลสุขภาพในหลาย ๆ ด้านที่เราจะได้พูดถึงกันต่อไป ผมอยากถามคนฟังทุกท่านนะครับว่า มีใครบ้างที่เคยกินฟ้าทลายโจรแต่กินแค่ตอนเป็นหวัด ผมเชื่อว่าคงมีเยอะมาก และนั่นก็เป็นเรื่องปกติ เพราะเราโตมาแบบนั้น แต่วันนี้ผมจะมาบอกว่าจริงๆ แล้วเรากำลังใช้สมุนไพรตัวนี้ไม่เต็มศักยภาพเลยครับ
นี่เป็นข้อมูลที่น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนนุ่นฟังลุงหมอพูดถึงสารแอนโดรกราโฟไลท์นุ่นเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมสมุนไพรตัวเดียวถึงทำอะไรได้หลากหลาย ไม่ใช่แค่แก้หวัด แต่มันมีกลไกการทำงานที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด และตอนนี้นักวิจัยทั่วโลกกำลังค้นพบว่ามันช่วยอะไรอีกบ้างคะลุงหมอ นุ่นเชื่อว่าคนฟังหลายคนคงอยากรู้ เพราะถ้ามันดีจริง เราก็อยากได้ประโยชน์เต็มที่ ไม่ใช่แค่ตอนเป็นหวัดค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดกันแล้วครับคุณนุ่น ผมจะเล่าให้ฟังทีละเรื่องนะครับว่า ฟ้าทลายโจรช่วยอะไรได้บ้าง นอกจากแก้หวัด ประโยชน์แรกที่น่าทึ่งมาก คือเรื่องของเบาหวานครับ โดยเฉพาะเบาหวานชนิดที่ 2 งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติ พบว่าเมื่อให้ผู้ที่มีเบาหวานชนิดที่ 2 กินสารสกัดจากฟ้าทลายโจรอย่างสม่ำเสมอนาน 12 สัปดาห์ ระดับน้ำตาลสะสมในเลือดลดลงได้ประมาณ 0.5 ถึง 1.2%ซึ่งฟังดูเหมือนน้อย แต่สำหรับคนเบาหวานการลดได้แม้แค่ 1%มันสำคัญมากครับ กลไกการทำงานคือสารแอนโดรกราโฟไลด์ช่วยเพิ่มความไวของเซลล์ต่ออินซูลินทำให้น้ำตาลเข้าเซลล์ได้ดีขึ้น แต่ต้องเน้นนะครับว่านี่คือการใช้เสริมยาหลัก ไม่ใช่ใช้ทดแทนยาที่หมอสั่ง
ว้าว นี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ นุ่นไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ฟ้าทลายโจรช่วยเรื่องเบาหวานได้ด้วย แล้วประโยชน์ที่2ค่ะลุงหมอ
จากฟ้าทลายโจรอย่างสม่ำเสมอนาน 12 สัปดาห์ แต่สำหรับคนที่เป็นเบาหวาน นี่คือการใช้เสริมยาหลัก ประโยชน์ที่ 2 ที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กัน คือเรื่องหัวใจและหลอดเลือดครับ งานวิจัยพบว่าฟ้าทลายโจรช่วยลดไขมันชนิดไม่ดี หรือ LDL ได้ประมาณ 10-15%และยังช่วยลดความดันโลหิตได้เล็กน้อย ประมาณ 5-7 มิลลิเมตรประหลอดสำหรับความดันตัวบน สิ่งที่น่าสนใจคือ มันทำงานโดยการป้องกันการเกิดความเครียดออกซิเดชันในหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลอดเลือดแข็งและตีบ นี่แสดงให้เห็นว่าฟ้าทลายโจรไม่ได้ช่วยแค่เรื่องหวัด แต่ยังช่วยดูแลหัวใจระยะยาวด้วย
น่าทึ่งมากค่ะ แปลว่าคนที่มีปัญหาเรื่องไขมัน หรือความดันสูง ก็อาจจะได้ประโยชน์จากฟ้าทลายโจรด้วยใช่ไหมคะ แล้วประโยชน์ที่ 3 ล่ะคะ
ประโยชน์ที่ 3 ซึ่งผมคิดว่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนสูงอายุหลายท่าน นั่นคือเรื่องการอักเสบเรื้อรังและข้ออักเสบครับ งานวิจัยพบว่าสารในฟ้าทลายโจรช่วยลดสารที่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายได้อย่างมีนัยสำคัญสำหรับคนที่มีปัญหาข้ออักเสบ การศึกษาพบว่าอาการปวดข้อลดลงได้ประมาณ 30-40%และที่น่าสนใจคือ ฟ้าทลายโจรมีผลข้างเคียงน้อยกว่ายาแก้ปวดกลุ่มเอนเซดมาก ไม่ทำให้กระเพาะอาหารระคายเคืองเหมือนยาแก้ปวดทั่วไป ผมอยากถามคนฟังว่ามีใครมีปัญหาเรื่องข้ออักเสบหรือปวดข้อบ้างไหมครับ ถ้ามีนี่อาจจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากเลย
ลุงหมอคะ นุ่นคิดว่าหลายคนที่ฟังอยู่คงเริ่มตื่นเต้นกันแล้ว โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องข้อ แล้วประโยชน์ข้อถัดไปคืออะไรคะ
ประโยชน์สุดท้ายที่ผมอยากบอกคือเรื่องสมองและภูมิคุ้มกันครับ งานวิจัยเบื้องต้นพบว่าสารในฟ้าทลายโจรมีคุณสมบัติปกป้องเซลล์สมอง มันช่วยลดการอักเสบในสมอง ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของความเสื่อมของสมอง และที่สำคัญคือ มันช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเราให้ทำงานได้สมดุลขึ้น ไม่ใช่แค่เพิ่มภูมิแบบสุดๆ แต่มันช่วยให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้ถูกต้อง ตอบสนองต่อเชื้อโรคได้ดี แต่ไม่โจมตีเนื้อเยื่อของตัวเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนโบราณถึงใช้ฟ้าทลายโจรเป็นยาบำรุงสมองและเสริมภูมิมานานหลายร้อยปี
โอ้โห ฟ้าทะลายโจรนี่มีประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ และถ้าให้นุ่นสรุปให้คนฟังเข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ฟ้าทะลายโจรช่วยได้ 4 เรื่องใหญ่ ๆ นอกจากแก้หวัดแล้วยังช่วยได้หลายอย่างเลย 1. ช่วยลดน้ำตาลในเลือดสำหรับคนเบาหวาน 2. ช่วยลดไขมันและความดันโลหิต ดูแลหัวใจ 3. ช่วยลดการอักเสบและอาการปวดข้อ และ 4. ช่วยบำรุงสมองและเสริมภูมิคุ้มกัน นี่อธิบายได้เลยว่าทำไมสารแอนโดรกราโฟไลน์ในฟ้าทะลายโจรตัวเดียว ถึงช่วยอะไรได้หลายอย่าง เพราะมันทำงานที่ระดับพื้นฐาน คือลดการอักเสบและปรับสมดุลร่างกาย เมื่อการอักเสบลดลง หลายระบบในร่างกายก็ทำงานได้ดีขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมคะ แต่ลุงหมอคะ ประโยชน์มันฟังดูดีมากเลย แล้วทำไมหลายคนกินแล้วไม่เห็นผลล่ะคะ หรือว่ามีอะไรที่เราทำผิดกันอยู่ นุ่นเชื่อว่าคนฟังหลายคนคงสงสัยเหมือนกัน
คำถามนี้สำคัญมากเลยครับคุณนุ่น และนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้ เหตุผลที่หลายคนกินฟ้าทลายโจรแล้วไม่เห็นผล หรือบางคนกินแล้วกลับมีปัญหา มันมาจากความเชื่อผิด 5 ข้อที่หลายคนยังทำกันอยู่ ผมจะอธิบายทีละข้อนะครับ ความเชื่อผิดข้อแรกที่คนทำกันมากที่สุด คือคิดว่ากินมากยิ่งดี หลายคนคิดว่าเป็นสมุนไพร กินเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีอันตราย แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นครับ ถ้ากินมากเกินไป โดยเฉพาะกินเกินวันละ 4 แคปซูล หรือกินผงแห้งเกิน 1 ช้อนชาต่อวันเป็นเวลานานๆ มันอาจจะทำให้ตับทำงานหนักเกินไป และในบางกรณีอาจเกิดความเสียหายต่อตับได้ ขนาดที่เหมาะสมและปลอดภัยคือ 400-600 มิลลิกรัมต่อวัน หรือเทียบกับ 1-2 แคปซูล หรือถ้าใครชอบกินแบบผงแห้ง ก็ประมาณ 1 ใน 4 ช้อนชาเท่านั้นครับ นี่คือขนาดที่องค์การอนามัยโลกแนะนำ และเป็นขนาดที่ใช้ในงานวิจัยทางคลินิกทั้งหมด ดังนั้นจำไว้นะครับว่า กินมากกว่าไม่ได้หมายความว่าดีกว่าเสมอไป
โอ้โห นี่เป็นข้อมูลที่หลายคนคงไม่รู้เลยค่ะ นุ่นเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ อาจจะเคยคิดแบบนี้บ้าง ว่ากินเยอะๆ จะได้ผลเร็วกว่า แล้วความเชื่อผิดที่สองคะลุงหมอ
ความเชื่อผิดข้อ 2 คือคิดว่ากินทุกวันจะเสริมภูมิคุ้มกัน หลายคนกินฟ้าทลายโจรต่อเนื่องกันทุกวันเป็นเดือนๆ โดยคิดว่าจะทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง แต่จริงๆ แล้วการกินติดต่อกันนานเกินไป มันอาจจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติได้ครับ วิธีที่ถูกต้องคือ กินแบบมีช่วงพัก ใช้ประมาณ 5-10 วันติดต่อกัน แล้วพักอย่างน้อย 1-2 สัปดาห์ก่อนจะใช้ใหม่ การพักนี้สำคัญมาก เพราะมันให้ระบบภูมิคุ้มกันได้พักบ้าง ไม่ถูกกระตุ้นตลอดเวลา นี้คือเหตุผลว่าทำไมแม้แต่คนโบราณก็ไม่ได้กินสมุนไพรตัวนี้ทุกวัน นานๆ แต่จะกินแบบมีช่วงพัก
เข้าใจแล้วค่ะ คือภูมิคุ้มกันก็ต้องพักบ้าง ไม่ใช่กระตุ้นไปเรื่อยๆ แล้วความเชื่อผิดข้อที่3ล่ะคะ
ความเชื่อผิดข้อ 3 คือคิดว่าใครๆ ก็กินได้ นี่เป็นความเชื่อที่อันตรายมากครับ จริงๆ แล้วฟ้าทลายโจรมีข้อห้ามชัดเจน กลุ่มแรกที่ห้ามใช้เด็ดขาด คือหญิงที่กำลังตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตร เพราะอาจส่งผลต่อทารกได้ ต้องระวังนะครับ กลุ่มที่ 2 คือคนที่มีโรคภูมิต้านตนเอง เช่น โรคลูปัส หรือโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์เพราะฟ้าทลายโจรกระตุ้นภูมิคุ้มกัน อาจทำให้อาการแย่ลงได้ และกลุ่มที่ 3 คือคนที่กำลังจะผ่าตัด ต้องหยุดกินอย่างน้อย 2 สัปดาห์ก่อนผ่าตัด เพราะมันอาจมีผลต่อการแข็งตัวของเลือด ดังนั้นก่อนจะกินฟ้าทลายโจร ถ้าคุณมีโรคประจำตัว หรือกำลังจะผ่าตัด ควรปรึกษาแพทย์เสมอครับ
โอ้โห ข้อควรระวังที่ลุงหมอบอกนี่ นุ่นคิดว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ เพราะมักจะบอกหมอแค่ว่ากินยาอะไร แต่ไม่ค่อยบอกว่ากินสมุนไพรอะไรเพิ่ม ซึ่งอาจจะอันตรายได้จริงๆ แล้วความเชื่อผิดที่4ค่ะลุงหมอ
ความเชื่อผิดข้อ 4 ที่อันตรายมาก คือคิดว่ากินสมุนไพรได้เลย โดยไม่ต้องปรึกษาหมอครับ หลายคนคิดว่าเป็นแค่สมุนไพร กินเองได้ไม่ต้องบอกหมอ แต่จริงๆ แล้วฟ้าทลายโจรมีปฏิกิริยาโต้ตอบกับยาหลายชนิดครับ ยาที่ต้องระวังมากที่สุด คือยาละลายลิ่มเลือดอย่างวาฟาริน ถ้ากินร่วมกับฟ้าทลายโจรอาจทำให้เลือดออกง่ายขึ้น อันตรายได้ ยากลุ่มที่ 2 คือยากดภูมิคุ้มกันที่ใช้ในคนปลูกถ่ายอวัยวะ หรือโรคภูมิต้านตนเอง ฟ้าทลายโจรอาจลดฤทธิ์ของยาเหล่านี้ทำให้การรักษาไม่ได้ผล ยากลุ่มที่ 3 คือยาลดความดัน และยากลุ่มสุดท้ายคือยาเบาหวาน ถ้ากินร่วมกับฟ้าทลายโจรอาจทำให้ความดันหรือน้ำตาลลดต่ำเกินไปได้ ดังนั้นถ้าคุณกินยาประจำตัว ต้องบอกหมอเสมอว่ากินสมุนไพรอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ
นี่สำคัญมากเลยนะคะ นุ่นเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ กินยาประจำตัวอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะกินฟ้าทะลายโจรเพิ่ม โดยไม่ได้คิดว่ามันจะมีปฏิกิริยากัน เพราะคิดว่าสมุนไพรไม่น่าจะเป็นไร แล้วความเชื่อผิดสุดท้ายค่ะลุงหมอ
ความเชื่อผิดข้อสุดท้ายคือ คิดว่าแคปซูลกับใบสดเหมือนกัน หลายคนคิดว่าใช้อะไรก็ได้ ได้ผลเท่ากัน แต่ความจริงแล้วต่างกันมากครับ แคปซูลสารสกัดมาตรฐานจะมีการควบคุมปริมาณสารสำคัญอย่างชัดเจน ระบุว่ามีแอนโดรกราโฟไลด์เท่าไหร่ต่อแคปซูล ส่วนใบสดปริมาณสารจะแปรปรวนมาก ขึ้นอยู่กับแหล่งปลูก อายุของต้น และวิธีเก็บรักษา ดังนั้นถ้าต้องการให้ได้ผลแน่นอน แคปซูลสารสกัดมาตรฐานจะดีกว่าครับ แต่ต้องเลือกที่มีตราสัญลักษณ์อย.และระบุปริมาณสารชัดเจนนะครับ
ถ้าให้นุ่นสรุปให้คนฟังเข้าใจง่ายๆ ก็คือ มีความเชื่อผิด 5 ข้อที่เราต้องระวัง 1. อย่ากินมากเกิน กิน 1-2 แคปซูลต่อวันก็เพียงพอแล้ว 2. อย่ากินทุกวันนานๆ ต้องมีช่วงพัก 3. ไม่ใช่ทุกคนกินได้ มีข้อห้ามชัดเจน 4. ต้องบอกหมอถ้ากินยาประจำตัว เพราะมีปฏิกิริยากับยา และ 5. หากต้องการปริมาณสารสำคัญที่ชัดเจน การเลือกแคปซูลมาตรฐานดีกว่าใบสด ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า อะไรที่ไม่ควรทำ แล้วเราจะใช้อย่างไรให้ถูกต้องล่ะคะลุงหมอ นุ่นเชื่อว่าคนฟังหลายคนคงอยากรู้วิธีที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ที่ปลอดภัยและได้ประโยชน์เต็มที่ค่ะ
ตอนนี้ผมจะบอกวิธีใช้ฟ้าทะลายโจรอย่างถูกต้อง ปลอดภัย และได้ประโยชน์เต็มที่นะครับ ผมจะบอกหลักการสำคัญ 3 ข้อก่อนนะครับ 1. ขนาดที่เหมาะสมคือ 400 ถึง 600 มิลลิกรัมต่อวัน หรือ 1-2 แคปซูล ไม่ต้องมากกว่านี้ 2. ระยะเวลาที่ปลอดภัย คือใช้ต่อเนื่อง 5-10 วัน แล้วพักอย่างน้อย 1-2 สัปดาห์ ก่อนจะใช้ใหม่ และ 3. เลือกซื้อแคปซูลสารสกัดมาตรฐานที่มีตราสัญลักษณ์อย.และระบุปริมาณสารชัดเจน ถ้าจำ3ข้อนี้ได้ คุณก็จะใช้ฟ้าทะลายโจรได้อย่างปลอดภัยแล้วครับ
วิธีนี้ฟังดูง่ายมากเลยค่ะ แล้วสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว อย่างเช่นคนที่มีเบาหวาน หรือไขมันสูง จะใช้ได้ไหมคะลุงหมอ
คำถามดีมากครับ วิธีที่ 2สำหรับคนที่มีเบาหวาน หรือไขมันในเลือดสูง ที่อยากใช้ฟ้าทลายโจรเป็นตัวช่วยเสริม สิ่งแรกที่ทำและสำคัญมาก คือปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอนะครับ นี่สำคัญมาก เพราะฟ้าทลายโจรอาจทำให้น้ำตาล หรือไขมันตกลง และแพทย์อาจต้องปรับขนาดยาที่สั่งให้คุณ อาจเริ่มต้นด้วยขนาดต่ำก่อน กินร่วมกับยาหลักที่หมอสั่ง ไม่ใช่ใช้แทนยานะครับ แล้วตรวจระดับน้ำตาลหรือไขมันในเลือดอย่างสม่ำเสมอ วิธีนี้จะช่วยเสริมการรักษา แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เสมอครับ หากแพทย์ไม่แนะนำให้ใช้ ก็ต้องทำตามที่แพทย์สั่งนะครับ
เข้าใจค่ะ คือก่อนกินต้องปรึกษาหมอก่อนทุกครั้ง และใช้เสริมเท่านั้น ไม่ใช่ใช้แทนยา หรือไม่กินยาตามหมอสั่งนะคะ แล้วสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้ออักเสบล่ะคะ
วิธีที่ 3 สำหรับคนที่มีปัญหาข้ออักเสบหรือปวดข้อเรื้อรัง ให้ใช้ขนาด 500 มิลลิกรัม วันละ 2 ครั้ง หลังอาหารเช้าและเย็น ใช้ติดต่อกัน 8-10 วัน สังเกตอาการปวด ถ้าดีขึ้นก็ดีครับ แต่ถ้าไม่ดีขึ้นภายใน 1 สัปดาห์ ควรไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุ และรับการรักษาที่เหมาะสม และต้องเน้นอีกครั้งนะครับว่า ฟ้าทลายโจรใช้เสริมการรักษา ไม่ได้ใช้ทดแทนยาที่แพทย์สั่ง ถ้าคุณกินยาแก้ปวดหรือยาอื่น ๆ อยู่แล้ว อย่าหยุดเองนะครับ ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ
แล้วตอนที่เราไปซื้อแคปซูลฟ้าทลายโจร เราจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าตัวไหนดี ตัวไหนมีมาตรฐาน
นี่เป็นคำถามสำคัญมากครับ ตอนเลือกซื้อต้องดู 5 สิ่งนะครับ 1. ต้องมีตราสัญลักษณ์อย.บนฉลาก นี่แสดงว่าผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา 2. ต้องระบุคำว่า standardized extract หรือสารสกัดมาตรฐาน และบอกว่ามีแอนโดรกราโฟไลด์ไม่ต่ำกว่า 10% 3. ต้องระบุปริมาณชัดเจนว่ามีกี่มิลลิกรัมต่อแคปซูล 4. ควรมีเครื่องหมาย GMP ซึ่งแสดงว่าโรงงานผลิตมีมาตรฐาน และ 5. เลือกยี่ห้อที่มีชื่อเสียง มีประวัติยาวนาน ถ้าฉลากไม่ระบุชัดเจนแบบนี้ มันอาจเป็นแค่ผงฟ้าทลายโจรบดธรรมดา ที่ไม่รู้ว่ามีสารสำคัญเท่าไหร่ ได้ผลไม่แน่นอนครับ
แล้วลุงหมอมีข้อแนะนำอะไรอีกไหมคะ ที่เราควรจำไว้เป็นพิเศษ
มีอีก2-3ข้อที่สำคัญมากครับ ผมเน้นย้ำเสมอเลย คือบอกแพทย์ทุกครั้งว่าคุณกินสมุนไพรอะไรเพิ่มเติม อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ผลกระทบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ต้องเชื่อหมอที่ดูแลเราเป็นประจำก่อนเสมอ 2. เก็บบันทึกอาการของตัวเองว่ากินแล้วรู้สึกยังไง มีอาการดีขึ้นไหม มีผลข้างเคียงไหม 3. ถ้าจะผ่าตัดต้องหยุดกินฟ้าทลายโจรอย่างน้อย 2 สัปดาห์ก่อนวันผ่าตัด และ 4. ถ้ามีอาการแพ้ เช่น ผื่นขึ้น คัน หรือหายใจลำบาก ให้หยุดกินทันทีและไปพบแพทย์ ผมอยากฝากให้ทุกคนจำไว้นะครับว่า ฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรดีๆ ที่คนไทยเรามีมานาน ราคาไม่แพง หาง่าย แต่มีคุณค่ามหาศาล แค่เรารู้วิธีใช้ให้ถูกวิธี เราก็จะได้ประโยชน์เต็มที่ อย่าลืมว่าใช้อย่างชาญฉลาดสำคัญกว่าใช้ปริมาณมากๆเสมอครับ และถ้าคุณเข้าใจแล้วก็เริ่มดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้เลย
ขอบคุณลุงหมอมากค่ะ ที่ให้ทั้งวิธีการและข้อควรระวังที่ชัดเจนขนาดนี้ ตอนนี้เรามี 3 วิธีให้เลือก วิธีแรกสำหรับคนทั่วไปที่จะเป็นหวัด วิธีที่ 2สำหรับคนที่มีเบาหวานหรือไขมันสูงที่อยากใช้เสริม และวิธีที่ 3สำหรับคนที่มีข้ออักเสบ แต่ละวิธีมีขนาดและระยะเวลาที่ชัดเจน และที่สำคัญที่สุดคือเรารู้แล้วว่า แต่ละคนมีคำแนะนำที่แตกต่างกัน ถ้าคนฟังเข้าใจทั้งหมดแล้ว นุ่นเชื่อว่าหลายคนคงพร้อมที่จะเริ่มใช้ฟ้าทลายโจรอย่างถูกวิธีแล้วค่ะ ขอบคุณลุงหมออีกครั้งนะคะ ที่มาแชร์ความรู้อันล้ำค่าเกี่ยวกับฟ้าทลายโจร สมุนไพรไทย ที่หลายคนคิดว่ารู้จักดีแล้ว แต่จริงๆ ยังมีอะไรให้ค้นพบอีกมากมาย วันนี้นุ่นและคนฟังทุกท่านได้เรียนรู้ว่า ฟ้าทลายโจรไม่ได้แค่แก้หวัด แต่ยังช่วยเรื่องเบาหวาน หัวใจ การอักเสบ และสมอง ได้เรียนรู้ความเชื่อผิด 5 ข้อที่ต้องระวัง และที่สำคัญที่สุดคือ ได้รับวิธีใช้ที่ถูกต้อง ปลอดภัย และใช้ได้จริงทำให้เราเข้าใจว่าการใช้สมุนไพรอย่างชาญฉลาดสำคัญกว่าการใช้ในปริมาณมากๆเสมอค่ะ
ผมดีใจมากครับ ที่ได้มาแชร์เรื่องราวของฟ้าทลายโจร สมุนไพรที่คนไทยเรามีมานาน ราคาไม่แพง หาง่าย แต่มีคุณค่ามหาศาล ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า สุขภาพดีไม่ได้มาจากสิ่งมหัศจรรย์อะไร แต่มาจากการใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วอย่างถูกต้อง ฟ้าทลายโจรก็เหมือนกัน แค่เรารู้วิธีใช้ ขนาดที่เหมาะสม ระยะเวลาที่ปลอดภัย และข้อควรระวัง เราก็จะได้ประโยชน์เต็มที่ เริ่มดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ ด้วยความรู้ที่ถูกต้องและความชาญฉลาด
สำหรับทุกคนที่ฟังถึงตรงนี้ ตอนนี้คุณมีความรู้และวิธีการที่ชัดเจนแล้ว พร้อมที่จะเริ่มใช้ฟ้าทลายโจรอย่างถูกวิธี ปลอดภัย และได้ประโยชน์เต็มที่ มาดูกันว่าคุณจะเริ่มต้นยังไงดีค่ะ วันนี้เองลองเลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นแก้หวัด ใช้ลดน้ำตาลในเลือด หรือลดอาการปวดข้อ อย่าลืมเลือกซื้อที่มีอย.มีมาตรฐาน และใช้อย่างถูกต้อง ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามสูงวัยใกล้หมอ เพื่อไม่พลาดความรู้ดูแลสุขภาพอีกมากมาย ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ